จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่อำเภอเมืองตราด ตั้งจุดสกัด และพบรถยนต์ดังกล่าวที่บริเวณตู้ยามบ้านเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด ทางเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าทำการจับกุมและดำเนินคดีต่อไปค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายงานพิเศษ รายได้เสริมของเกษตรกรผู้กรีดยางค่ะ โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา เชิญริมรสความอร่อย กับอาหารทะเล และอาหารท้องถิ่นของเมืองตราด สนุกสนานกับการร้องเพลงคาราโอเกะที่จัดไว้ให้เป็นส่วนตัว พร้อมกันนี้ยังมีบริการสปา เพื่อผ่อนคลายจากการเดินทางอีกด้วย โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึงหก ช่วงนี้มาติดตามรายงานพิเศษนะคะ เกษตรกรกรีดยางตำบลวังกระแจะก็หารายได้เสริมค่ะ หลังจากการกรีดยางแล้วนะคะ ด้วยการเก็บลูกยางขายค่ะ เป็นรายได้เสริมอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ยางมีการออกผลเป็นจำนวนมาก เกษตรกรที่กรีดยางจึงหันมาหารายได้เสริมด้วยการเก็บลูกยางที่หลุดออกจากเปลือก มีลักษณะเป็นเม็ดสีเทาดำ โดยทางเกษตรกรจะทำการเก็บตามโคนต้น ระยะเวลาที่ยางจะมีการออกเมล็ดตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เป็นช่วงที่ฝนตกลงมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลังจากนั้นยางจะทำการแตกเมล็ดลงสู่พื้นบางพื้นที่อาจจะเก็บเป็นเมล็ดไปขายแต่บางส่วนให้ขึ้นเป็นต้นสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร จึงทำการเก็บจำหน่ายราคาต้นละประมาณ ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาท ในแต่ละปีเป็นการหารายได้เพิ่มหลังจากการกรีดยางในช่วงกลางคืนค่ะ นางรัศมีสุดตาอายุ สามสิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยหก หมู่ เก้า ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด เกษตรกรกรีดยางกล่าวว่า หลังจากการกรีดยางในช่วงกลางคืน ในตอนกลางวันได้หาเก็บเมล็ดยางจำหน่าย เป็นรายได้เสริมในช่วงนี้ ซึ่งวันหนึ่งจะเก็บได้วันละประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท จะเก็บได้วันละประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนอกจากนั้นยังสามารถเก็บเป็นแบบต้นที่มีขนาดเล็กมาจำหน่ายในราคาต้นละ หนึ่ง บาท โดยจะนำไปขายตามแผงที่เพาะต้นกล้ายาง เป็นรายได้เสริมในช่วงที่มียางออกเมล็ด
ก็มันเป็นช่วงที่เราจะได้อะ อืม เพราะว่าปีหนึ่งมันก็มีแค่ครั้งเดียวที่ว่าเราจะเก็บเม็ดยางเนี่ยอืม
อืม
แล้วปีเนี้ยราคามันก็ดี เออ ระหว่างจากการตัดยางแล้วเราก็มาหารายได้พิเศษ อืม ถ้าเกิดเราขยันเราก็ได้มาก ถ้าเกิดว่ามันแล้วแต่เราเก็บอะ ถ้าเกิดเราเก็บได้น้อยเราก็ได้ปริมาณน้อย ถ้าเกิดเราเก็บได้มากเราก็ได้ปริมาณมากแต่ละวันนะ
อืม
อืม ถ้าเกิดว่าที่แรกเขาก็จะขายกันอยู่ราคายี่สิบบาทเนี่ยเราก็จะได้วันหนึ่งเจ็ดแปดร้อยถึงพันบาท แต่มาช่วงนี้เหลือสิบห้าบาท เราก็จะได้เหลือแค่สามร้อยบาทถึงสี่ร้อย
อืม
กี่กิโล อืมมัน
วันหนึ่งพี่เก็บได้กี่โลคะเนี่ย
ตั้งเมื่อวานนะมาเก็บประมาณสามชั่วโมงอะได้ยี่สิบกิโลได้สามร้อยกว่าบาทเอง แต่ถ้าเกิดว่าตั้งเมื่อก่อนนะที่กิโลยี่สิบสองเนี่ย มาเก็บประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนี่ยก็ได้สี่สิบกิโลได้แปดเก้าร้อยบาทอืม
อืม นี่เก็บทุกปีเลยป่ะคะพี่แบบเนี้ย
เพิ่งมาเก็บปีนี้ราคาแพง <laughs> ปีที่แล้วห้าบาทจะไม่ได้เก็บเลย อืม
อ๋อ
ปีนี้มันราคาแพงไงเลยเก็บ
นอกจากเป็นเม็ดแล้วยังเก็บอย่างอื่นได้อีกป่ะคะพี่
อืม ได้ต้องรอน้ำสาจริงๆ ช่วงช่วงมันสา
ค่ะ
มันจะมีต้นกล้าเล็กๆ ที่ว่าสองใบไปแล้วเนี่ย ถอนต้นกล้า
เอาไปขายที่
อืม เอาไปขายที่เขารับซื้ออะที่ตามแผงตามไอ้แปลงยางอะไรเงี้ย
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาตอนเนี้ยมันไม่แน่นอนไงบางที่เขาก็สองต้นบาท บางที่เขาก็ต้นละหนึ่งบาท อืม แต่ก็ค่อนข้างหายากนะ
ด้านแม่ค้าที่รับซื้อเมล็ดยาง นางปราณีแสงเทศแม่ค้ารับซื้อลูกยางเปิดเผยว่า หลังจากเลิกรับซื้อผลไม้ก็หันมารับซื้อเมล็ดยาง เพราะขณะนี้เป็นช่วงที่เมล็ดยางออกเป็นจำนวนมาก จะรับซื้อในราคากิโลกรัมละ สิบห้า บาท ซึ่งเป็นราคาที่สูง วันหนึ่งจะรับซื้อได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัน โดยมีรถมารับที่แผง ส่งไปยังจังหวัดน่านและทางภาคเหนือ ซึ่งก่อนที่จะส่งทางแผงจะมีการรดน้ำเมล็ดยางให้ชุ่มก่อนที่จะขึ้นรถ เพื่อพร้อมต่อการลงถุงดินปลูก โดยเฉพาะขณะนี้ทางภาคเหนือกำลังให้ความสนใจ และนิยมที่จะปลูก เพราะราคายางที่แพงในขณะนี้ รวมทั้งทางภาคใต้ยังเกิดปัญหาภัยธรรมชาติ ทำให้ยางได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ทางภาคเหนือจึงหันมานิยมปลูกยางเพิ่มมากขึ้น และคิดว่าจะรับซื้อเมล็ดยางทุกปีหลังจากการรับซื้อผลไม้ค่ะ
ราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทแต่ครั้งแรกก็ยี่สิบบาท
อืม เอาไปส่งที่ไหนคะพี่
นี่ส่งจังหวัดน่าน มีน่านกับร้อยเอ็ดที่มาสั่ง
เขาซื้อไปทำอะไร
ซื้อไปปลูก ไปเพาะปลูกต่อไปทำต้น แต่เยอะมาก เยอะจนเงินไม่พอซื้อ เพราะว่าตอนนั้นห้องเรือหนึ่งตกไปสี่หมื่นกว่า เพราะค่าลูกยางซื้ออย่างเดียว สี่หมื่นกว่าค่ะตกราคาโลหนึ่งก็ยี่สิบบาท ครั้งแรกอะนะ ออกใหม่
อย่างนี้เอาไปส่งเองป่ะคะหรือว่ายังไง
ๆมีรถมารับค่ะ ทางปลายทางมีรถส่งรถมารับ
อืม
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสารานุกรมข่าวจังหวัดตราดค่ะ
ไร้ฝุ่นนำอะไรมาให้เราได้มั่ง มาดูกัน ถนนไร้ฝุ่น นำมาซึ่งสุขภาพที่ดี ถนนไร้ฝุ่น นำมาซึ่งการค้าขายที่คล่องตัว ถนนไร้ฝุ่น นำมาซึ่งการท่องเที่ยวที่เติบโต ถนนไร้ฝุ่นนำมาซึ่งอีกหลายสิ่งดีๆเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชน
ช่วงนี้มาติดตามสารานุกรมข่าวจังหวัดตราดนะคะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขประจำเขตเก้าก็เดินทางเข้ารับฟังติดตามการประเมินผล การดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา ที่ห้องประชุมพลอยแดงค่าล้ำ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด แพทย์หญิงวีรวรรณแตงแก้ว ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขประจำเขตเก้าเดินทางเข้าตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติ และการตรวจการรอบที่สอง โดยมีนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด และนายแพทย์ชุมพลสุวรรณ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราด ขอให้การต้อนรับ ในการรับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการ และผลการแก้ไขปัญหาตามข้อเสนอแนะ พร้อมการรับฟังการนำเสนอผลงานการดำเนินการแบบบูรณาการ เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่พร้อมทั้งมอบแนวทางสั่งการและข้อเสนอแนะในการดำเนินงานแก่คณะกรรมการเครือข่ายบริการสุขภาพทุกเครือข่าย ในการเดินทางมาตรวจราชการเพื่อติดตามการดำเนินงานและรับฟังรับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน พร้อมทั้งแจ้งนโยบายกระทรวงสาธารณสุขในการดำเนินงาน แนวทางการปฏิบัติงานประจำปีนั้นๆ เพื่อนำเสนอปัญหาให้ผู้บริหารระดับกระทรวงรับทราบ และแก้ไขปัญหาต่อไป พร้อมทั้งรับฟังโครงการสนองน้ำพระราชหฤทัยในหลวงทรงห่วงใยสุขภาพประชาชน โครงการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และโครงการพัฒนาสติปัญญาเด็กไทยค่ะ จังหวัดตราดนะคะก็ได้เลือกพื้นที่ตำบลห้วยแร้งในการทำโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา พื้นที่หมู่ สิบ ตำบลห้วยแร้ง นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดอบรมโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรจังหวัดตราด ซึ่งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราด โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการรวม เก้าสิบเก้า รายนางสาวตวงพรทศรัตน์เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดกล่าวว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดให้มีการจัดทำแผนบูรณาการการเกษตรภายใต้พื้นที่โครงการ พัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร โดยใช้งบประมาณไทยเข้มแข็ง จากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกดำเนินการ ในส่วนของจังหวัดตราดได้คัดเลือกพื้นที่บูรณาการจากโครงการทำนบดินชั่วคราวห้วยแล้งที่ครอบคลุมพื้นที่หมู่ที่สิบดำเนินการมีการจัดทำแผนบูรณาการโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ เก้าสิบเก้า ราย เริ่มต้นที่การจัดเก็บข้อมูลรายครัวเรือนโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต หก ชลบุรี ที่จะแยกเป็นรายอาชีพของเกษตรกรทั้งด้านพืช ด้านประมง และด้านปศุสัตว์ โดยการดำเนินโครงการในครั้งนี้ นอกจากการเข้าไปดำเนินการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้เกษตรกร โดยใช้พื้นที่บริหารจัดการน้ำเป็นตัวตั้งแล้ว ยังมีการให้ความรู้กับเกษตรกรแต่ละราย ตามการประกอบอาชีพ ในเรื่องการจัดการดิน การจัดทำบัญชีรับจ่าย และบัญชีครัวเรือน หลักและวิธีการสหกรณ์ การรวมกลุ่มผู้ใช้น้ำ การพัฒนาอาชีพยางพารา การแปรรูป และการพัฒนาด้านตลาด ทั้งนี้เพื่อให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่นำร่องในการพัฒนายกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรค่ะ ในช่วงที่มีฝนตกหนักนะคะ ก็จะเกิดปัญหาตามมาอย่างเช่นน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าดินโคลนถล่มนะคะ ทางด้านของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราด ก็ได้มีการประชุมการฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และดินโคลนถล่มระดับกลุ่มจังหวัดนะคะ ในพื้นที่ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมเกษตรจังหวัดตราด นายชลอใบเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานการประชุม การฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และดินโคลนถล่มระดับกลุ่มจังหวัด ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่โดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บริเวณห้องประชุมเทศบาลตำบลหนองบอน และวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซ้อมแผนแบบปฏิบัติการภาคสนาม ที่บ้านหนองบอน หมู่หนึ่ง อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมด้านนายฤทธีพงษ์เจริญ เจ้าพนักงานป้องกันเทศบาลตำบลหนองบอนกล่าวว่า ในพื้นที่ตำบลหนองบอนที่ผ่านมา เคยมีการประสบปัญหาน้ำป่าไหลหลาก และอาจเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อดินถล่ม ทางจังหวัดตราดจึงร่วมกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรี ร่วมกับจังหวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบ สี่ จังหวัดได้แก่ จังหวัดตราด จันทบุรี ระยอง ชลบุรีกรมทรัพยากรธรณี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการฝึกซ้อม ในพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด โดยมีประชาชนเข้าร่วมในการอพยพจำนวน ห้า หมู่บ้าน โดยเฉพาะในตำบลหนองบอน เป็นตำบลพื้นที่เสี่ยงในการเกิดอุทกภัยและดินโคลนถล่ม จึงต้องทำการฝึกซ้อมวางแผนการขนย้าย และลำเลียงผู้ประสบภัยค่ะ
เนื่องจากพื้นที่ตำบลหนองบอน